สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปทำความรู้จักกับคำในมาตราตัวสะกดแม่กง แต่เอ๊ะจะมีคำว่าอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง ช้าง ช้าง ตัวอย่างประโยค ช้างกำลังกินอ้อย คำที่สอง ลิง ลิง ลิงกระโดดอยู่บนต้นไม้ คำที่สาม เตียง เตียง พี่ชอบอ่านหนังสือบนเตียง คำที่สี่ ถุง ถุง แม่ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก คำที่ห้า ซอง ซอง ครูเอาใบงานใส่ซองสีน้ำตาล คำที่หก มะม่วง มะม่วง น้องชอบกินน้ำมะม่วงปั่น คำที่เจ็ด ปิงปอง ปิงปอง พี่สอนฉันเล่นปิงปอง คำที่แปด กางเกง กางเกง พ่อซื้อกางเกงที่ตลาด คำที่เก้า แข็งแรง แข็งแรง คุณตามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คำที่สิบ ร้องเพลง ร้องเพลง น้องร้องเพลงเก่งมากๆ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะนักเรียน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ